สวัสดีค่ะเฮอินนะคะ
สวัสดีค่ะ อุ้มค่ะ
วันนี้พวกเราทีมงานเว็บตูนกลับมาพร้อมเว็บตูนแอคชั่นที่แฟนๆการ์ตูนจอมยุทธกำลังภายในห้ามพลาดนะคะ
และไม่ใช่จอมยุทธธรรมดานะคะ แต่เป็นจอมยุทธที่ได้พลังจากโลกอนาคตด้วยค่ะ
หลายๆคนคงเดาได้แล้วใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้พวกเราจะมารีวิวเรื่องนาโนมาชีน
เย้ๆงั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ คุณชายชอนหรือชอนยออุนเนี่ย ทั้งที่เป็นลูกนอกสมรสภายในพรรคมัน แต่กลับไม่มีกำลังภายในค่ะ
ระหว่างที่เขาถูกตามล่าและกำลังพลาดท่าก็มีผู้ชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น
และผู้ชายคนนี้มาจากโลกอนาคตค่ะ
ผู้ชายคนนี้ได้ช่วยคุณชายชอนไว้นะคะ แล้วก็ฉีดนาโนมาชีนเข้าไปในร่างของเขาค่ะ
และเมื่อตื่นขึ้นมาอีกทีเขาก็ได้ยินเสียงประหลาดในหัวของเขาค่ะ
ซึ่งนั่นก็คือเสียงของ machine ที่เริ่มปฏิบัติการในร่างกายของเขานะคะ
Machine หรือมาชินที่คุณชายชอนเรียกเนี่ยก็ยังมีความสามารถมากมายที่ทำให้คนไร้พลังอย่างคุณชายชอนกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดเลยค่ะ
ทั้งรักษาตัวเองได้ ทั้งสมรรถภาพทางร่างกายที่ perfect ทั้งความสามารถในการเรียนรู้ แล้วก็ถูกอัปเกรดไปทั้งหมดเลยนะคะ
แค่มองครั้งเดียวก็ยังสามารถเลียนแบบแล้วก็จดจำวิชาการต่อสู้ได้ทันทีเลยด้วยค่ะ
เมื่อมีพลังจากอนาคตแบบนี้ จากคุณชายผู้ไร้ความสามารถจะขึ้นเป็นตำแหน่งแห่งยุทธภพได้หรือเปล่า
ต้องไปติดตามต่อได้ใน นาโนมาชิน อัปเดตทุกวันอังคารที่ LINE WEBTOON นะคะ
ส่วนวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ